ทัวร์คาเฟ่เชียงใหม่กันจ้าที่มีคาเฟ่เป็นร้อย จริงปะเนี่ยนะคะจะเป็นแบบมุมห้อง ประตูหน้าร้านตรงนี้ใช่ไหมเราถ่ายย้อนกลับไปเฮ้ยเนี่ยเหมือนเกาหลีเลยมุมเนี้ยคือเกาหลีเลย ข้าชื่อดาวโรย เอาแบบเตยบรีฟคือเอาแบบเตย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ดาว Channel นะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับดาวที่ประเทศเชียงใหม่ ประเทศที่มีคาเฟ่เป็นร้อยค่ะ และกิจกรรมในวันนี้เนี่ย แน่นอนว่าคงหนีไม่พ้นการไปคาเฟ่ วันนี้นะคะ เราจะพาทัวร์คาเฟ่เชียงใหม่กันจ้า แล้วก็ตอนนี้เนี่ยดาวอยู่ที่คาเฟ่ที่มารอบที่แล้ว เราไม่มีคนถ่ายรูปให้ ก็เลยลากเพื่อนมาด้วยเพื่อที่จะมาถ่ายรูปให้ คาเฟ่นี้เนี่ยชื่อว่าโทเมโทนะคะอยู่ตรงแถวๆสันป่าข่อย
ใช่จ้า
คือหน้าร้านเนี่ยคือจะเรียบๆมากเหมือนไม่มีร้านเลย เฮ้ย นี่ร้านหรออย่างเงี้ย
เอาจริงตอนนี้ก็งงอ่ะคืออยู่ส่วนไหน
ข้างหน้าคือมันเรียบมาก คือแน่นอนว่าเพื่อนยังไม่เห็นร้านแน่นอน เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือแบบ <gasps> จริงปะเนี่ย แต่พอเข้าไปข้างในปุ๊บเพื่อนจะแบบอ้าปากค้าง <gasps> อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูร้านกันดีกว่าค่ะ
ร้านอยู่ฝั่งอยู่ตรงนี้เหรอ
นี่ร้านอยู่แถวๆนี้เลย เนี่ยเห็นปะ Oh my gosh หน้าร้านเล็กมาก เข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมหน้าร้านไม่มีอะไรเลย เป็นไงคะร้าน
สวยจริงไม่รู้จะถ่ายรูปตรงไหนดี
ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบมุมห้องกระจกถ่ายรูป ซึ่งแสงเข้าทั้งวันตลอดเวลานะคะ จะบอกว่าห้องเนี้ยแสงสวยมาก มีด้านล่างอีกถ้าลงไปข้างหลัง ร้านนี้นะคะพูดเลยว่าหน้าร้านอะดูไม่มีอะไรพอมาข้างในอะมันเลิศมากแม่
มันเหมาะกับฉันด้วย
<laughs> แน่ ก็คือข้างในร้านเนี่ย มันกว้างขวางมากแล้วก็มีแบบหลายมุมมากเลยนะคะ จะมีมุมแบบนี้ด้วยเป็นน่ารัก นั่นน่ะและนี่เลยวันนี้จะมาแนะนำที่เราเพิ่งได้มาจาก Lazada นะคะ ก็คือนี่ไม้เซลฟี่พยายามหาไม้เซลฟี่ที่มันสามารถหมุนได้ทุกทิศทาง แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ คือปรับได้แบบหลายทางนั่นแหละ วันนี้ไปเจอมาไม่ได้ขายของนะคือเนี้ยซื้อมาเอง เลิศมากแล้วเนี้ยมันปรับได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนเว้ย
นะภาพแนวนอนก็ต้องได้จ้า
เอาล่ะทุกคนร้านนี้นะคะถ่ายรูปมันมากขยับ1ก้าวก็ได้1รูปขยับ3ก้าวก็ได้หลายรูป recommend สุดๆร้านใหญ่กว้างขวางแล้วก็อาหารดีกาแฟอร่อยนะคะแล้วร้านนี้ถ้าออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีร้านขนมจีบอยู่ข้างๆแต่คือร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบเด็ดเหมือนกันเป็นร้านที่แบบคนเชียงใหม่แนะนำว่าอร่อยชื่อร้านวิกุลพาณิชย์นะคะ
ว่า อันไหน
อุ้ยขนมจีบหมดแล้วอดกินเลยอะ
ถ้าใครจะมาร้าน โทเมโต้ช่วงบ่ายก็แนะนำให้ซื้อขนมจีบไปก่อน
ใช่ใช่พอเมื่อกี้ก่อนที่เราจะเข้าไปอ่ะยังมีขายอยู่แต่ออกมาปุ๊บหมดแล้วภายใน1ชั่วโมง
เพราะเมื่อกี้คนเต็มเลยเออ ใช่ หมูหนึ่งครีมหนึ่งนะคะค่ะ
นี่น่ากินมากเลยค่ะ
นะฝั่งนี้
โอ
ว้ายมีไข่เค็มด้วย
้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปอีกคาเฟ่หนึ่งนะคะชื่อว่า Still Cafe and Life ซึ่งเราเห็นในรูปเนี่ยก็คือน่าไปมากทุกคนบอกว่าเกาหลีเห็นวิวเชียงใหม่อะไรอย่างงี้ก่อนที่จะไปก็จะมาเติมลิปให้ดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนอ่ะต้องถามอย่างแน่นอนพี่ดาวใช้ลิปอะไรคะอะไรเงี้ยเป็นบันทึกการใช้ลิป <laughs> ใช้อันนี้ค่ะ Innisfree Collection Green Holiday นะคะตัวนี้ชื่อว่า Jelly Bomb Crayon นะนี่เป็นสีแดงๆหน่อย จะได้ดูเกาหลีไงแก
สีเดียวกับกำแพงเลยอ่ะ
เออว่ะสำหรับ Still Cafe เนี่ยอยู่ที่ชั้น 4 ของห้างวรวัฒน์แถวแถวกาดหลวง ซึ่งเราขับรถมาแล้วนะคะ แล้วสังเกตง่ายๆก็คือมันจะอยู่ใกล้กับไปรษณีย์เชียงใหม่แถวแถวช้างม่อย ลิฟต์อยู่ตรงเสื้อยืดแตงโม แล้วก็ขึ้นมาชั้น 4
คาเฟ่
โอ้ โอ้ อีหยังวะ นี่เจอแล้ว finally ก็ถึงวะเนี่ยโอ้โหมันหลุดโลกหลุดมาอีกโลก ที่นี่นะคะเขาจะมีบาร์กลางร้านแบบนี้นะคะนี่เลย
นี่ภาพก็จะแบบเฮ้ยเกาหลีอ่ะ
วิวตรงนี้คือแนะนำมากขอให้นั่งแถวแถวบริเวณนี่ประตูหน้าร้านตรงนี้ใช่ไหมแล้วถ่ายย้อนกลับไปเฮ้ยเนี่ยเหมือนเกาหลีเลยมุมเนี้ยคือเกาหลีเลย สาแก่ใจยิ่งนักนะคะคาเฟ่นี้ตามรอยมาละจ้าแล้วก็พูดเลยว่าแนะนำว่าควรมาเพราะมีความเป็นเกาหลีสุด มากคาเฟ่ต่อไปนะคะชื่อว่า Looper Wave ค่ะเป็นคาเฟ่สไตล์ Mapping Art
ใช่ถ้าทำ
และ Mapping Art คือ
ก็คือการยิงลวดลายเหมือนลวดลายแบบงานอาร์ตอะไรเงี้ยยิงผ่านโปรเจคเตอร์เข้าพื้นผิววัตถุใดๆก็ตาม
นี่ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ เขาบอกว่าเจอกันทุกวัน9โมงถึง5โมงเย็นแล้วก็สถานที่เนี่ยก็คืออยู่ตรงซอยอยู่เย็น 2
ขนาดนี้ หรือสี่เนี่ยแหละมันทะลุกันได้มันทะลุกันได้
เนี่ยคือมันจะเป็นอย่างเงี้ย คาเฟ่นี้พูดเลยว่ารับประกันความสดใหม่นะคะหอมกรุ่นจากเตาเปิดใหม่สดสดร้อนร้อนๆซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปเยือนเสียก่อนนะคะว่าเป็นยังไง
มันเซ็นด้วยอ่ะ
มีสระว่ายน้ำมีออนเซ็นมีคาเฟ่อะไรอีกเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย มีเครื่องดื่มที่สั่งมาแล้วนะคะ คือตาเริ่มแบบค้าง <laughs> เริ่มกินกาแฟไม่ไหวก็ขอสั่งเป็นแบบ no เอาไม่ใช่
Non coffee
คาเฟอีนละกัน อันนี้เป็น one peach นะคะ ซึ่งก็จะเป็นน้ำเขาบอกว่าเป็นพีชผสมกับน้ำแร่เก๋ๆนะคะ ส่วนอันนี้คือ
โซระ
โซระเป็นอะไรคะ
ส้มเป็นเลมอนอะส้มส้มเลมอน
ชื่นอะได้กลิ่นแล้วก็คือสดชื่น
ใช่
แนะนำว่าให้แต่งตัวแบบว่าเรียบๆมา ก็ไปถ่ายกับไอ้โปรเจคเตอร์ตรงนั้นนะคะ
ค่อนข้างน่ารักเลยนะเพราะว่าแล้วก็มีเพลงด้วย
ทาดาเช้าวันใหม่กับชุดใหม่จ้า เมื่อวานเก็บได้ไป 3 คาเฟ่ วันนี้มาเก็บต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ Beginning จ้า หรือที่ทุกคนคุ้นๆกันว่า ตรงนี้เลยคือถนนช้างม้อยเก่านะคะ ก็จะคือจะมีร้านขายสารอะแบบพวกหวายนู่นนี่นั่นของสารต่างๆ ข้างกันนี้เลยเนี่ยก็คือร้านกาแฟ Beginning นั่นเอง ขับรถมาที่เดียวแต่ว่าได้ส่งไวบ์เลย เวลาคนถ่ายเขาก็จะถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อนนี่เนี่ยไอจุดเนี้ยเนี่ยที่เขาต่อคิวถ่ายรูปกันเนี่ยแล้วก็มีตรงถนนตรงนี้ นี่ทำมาลงทำลายก็ถ่ายรูปได้อะไรอย่างงี้ และนี่นะคะคือเอาฟิตของเราในวันนี้ค่ะนี่เลยชุดนะคะเป็นชุดเซตค่ะจากร้าน We Wish Selected นะ ส่วนกระเป๋าคนถามมาเยอะมากเลยนะคะคือซื้อที่ร้านนี้แหละแต่ร้านนี้เขามีของสวยๆเต็มไปหมดเลยจริงๆวันนี้ก็อยากซื้อกลับอีกอะแต่แบบกระเป๋าแบบไม่สามารถแล้วจริงๆ
เขามีอย่างอื่นด้วยนะเขามีแบบว่าที่รองจาน
เขามีแบบพวกของสารเยอะแยะมากเลยอะ
ที่รองแก้ว เหมือนเป็นแบบตะกร้าเล็กๆใส่ของกระจุกกระจิกเลยอะเนี่ยยืนมองอยู่คือเล็งนะ จะได้วิ่งเข้าไปแล้วก็เลย
แน่ <laughs> ในขณะที่รอถ่ายรูปอะก็คือเลงอยู่ซื้ออะไรดีวะ
เพราะ ว่าในร้านคือคนเยอะมากอะก็คือต้องใช้สายตาแบบ อันที่แบบสั้นแต่ต้องมองในระยะไกล
และตอนนี้นะคะเรามีพลขับใหม่นะคะชื่อพี่ไม้นะคะซึ่งจริงๆเป็นพี่ที่เราอ่ะไม่นับถือ
สวัสดี
ดู
ดูทาง
ถนน
ดูทางตลอดดู
<laughs> ไม่ต้องดูกล้อง กิจกรรมต่อไปที่เราจะไปทำนะคะก็คือไปสวนดอกไม้จากตอนแรกก็คือจะไป I Love Flower 1แต่เต็ม
ก็คือ คนจอง
ไม่รถก่อนรถ
คิวเต็มลดลงแล้วกันลด
รถ
ลงเหลือทุ่งเก๊กฮวย 1
เก๊กฮวย อันนี้ จะ4 โมงแล้วลดอีกสักหน่อย
จะถึงหมด ลดอีกสักหน่อย <laughs> พอถึงหน้างานจริงเริ่มเหนื่อยแล้ว ลดอีกมีใกล้กว่านี้อีกไหมไปบ้านสวนเลขที่50นะคะซึ่งเป็นสวนดอกไม้ที่ใกล้ในตัวเมืองมากๆเลย
20 นาที สวยอยู่
อันนี้คือใกล้ที่สุดแล้ว
พอมาข้างบนคือมันแบบ สวยอะ
เปลี่ยนเอาฟิตละจ้า นี่ใส่เป็นเสื้อสีขาวแทนนะคะเป็นเดรสสีขาวมันจะได้เข้ากับทุ่งดอกไม้หลายๆสีนี่ไงชุดนี้ของ Basic by Star นะคะซื้อมาจาก SOS นะคะแล้วก็มีหมวกนี่ซื้อมาจาก Union และนี่คือช่างว่าอันนี้เปลี่ยนบทแล้วเปลี่ยนบทรับภาพเป็นช่างภาพมีเทคนิคการถ่ายรูปไหมคะ
เจโบช่างภาพ ถ่ายไปก่อนถ่ายไป
ถ่ายไป
ถ่ายไปก่อน เขาก็จะมี prop ต่างๆนะคะให้ด้วย
ที่นี่ค่าเข้า50 บาทนะคะก็ดีนะเอาจริงก็ไม่ได้แย่
สวย 1 2
ซึ่งเรื่องจริงก็คือ ต้องย่อสุดอะไรสุดนะจ๊ะ กว่าจะได้ภาพ
ขาต้องแข็งแรง
จริงค่ะต้องแข็งแรงเพราะต้อง
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ยังไม่จริงอีกเหรอ
หนึ่งสอง สาม
ความทุ่มเท
ดู
สำหรับเพื่อนลง IG เหงื่อนั้น เข้าตาแล้วเข้าตาอีก
หยาด
นี่นะคะเราเจอเจ้าของสวนด้วยนะคะ
ฝากสวนฝากสวน
ให้ช่องทางในการฝากสวน
ฝากสวนด้วยครับ บ้านเลขที่ 50 ครับ
มาเที่ยวกันได้ค่ะ มาถ่ายรูปอะไรอย่างงี้นะคะต่อจากนี้เราจะไปอีกสวนหนึ่งเราก็ได้ทำการเปลี่ยนเสื้อแล้วนะคะ
อีกส่วน
อีกสวนหนึ่งที่ข้ามถนนไปก็เลยถึงอีกสวนหนึ่งเลย อีกสีหนึ่งแล้วกันนะใช้คำนี้น่าจะดีกว่า เป็นสวนดอกดาวเรืองข้าชื่อดาวโรยนี่นะคะเพื่อนผู้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เอาแบบเตย brief คือเอาแบบเตย
ปุ๊บเต้ยไม่ได้ถ่ายที่
เตยถ่ายที่นี่ ถ้าสิ้นหวังการนางแบบก็ฝากช่างภาพแล้วกัน
มึง เออใช่ฝากงานฝากงาน
ฝากงานนะคะ โอ้ยอย่างนี้ก็ดีอ่ะ เอามาถ่ายกับกระจกนี่เลย เฮ้ยช่างภาพหายไปแล้วอะเฮ้ยได้ยินเสียงอะ
เอ๊ะช่างภาพอยู่ไหนนะ
แต่ช่างภาพหายไปไหนอะอ้าวเหรอ
กว่าจะได้ภาพอ่ะ ต้องอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม เห็นกันปะ นี่นะคะ เวลาถ่ายภาพช่างภาพก็จะต้องนั่งอยู่ข้างล่างๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะได้ภาพที่สวย
เอาละค่ะทุกคนที่นี่นะคะ ชื่อว่าสวนบ้านเลขที่ 50 นะคะ ก็คือเลิศมากได้รูปสวยเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็มี prop เยอะมากค่าเข้าเนี่ย 50 บาทเท่านั้นนะคะ ข้างหน้าเนี่ยก็มีพวกเครื่องดื่มนะคะ เรียกได้ว่ามีครบแทบทุกอย่างเลยนะ ไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยนะคะ ขับมาประมาณ 10 นาทีถึง อยู่แถวๆแม่โจ้ search มาได้นะคะ ตาม Google Map ใครที่ไปไกลก็คือร้องไห้แล้วพอมาเจอที่นี่ก็คือไกลมาก easy และสถานที่ต่อไปนะคะ ที่เรามาถึงแล้วตอนนี้นะคะก็คือ Barking Jack นั่นเองค่ะ เป็น camping community ใหม่ล่าสุดของจังหวัดเชียงใหม่เลย
มันจะมีดริปกาแฟ
drip กาแฟกินกาแฟที่นี่ได้
เออใช่ตอนกลางคืนก็จะมีคราฟต์เบียร์ต่างๆซึ่ง
คราฟต์เบียร์ที่เป็นเบียร์พูดเพราะๆนะ
ค่ะ ซึ่งมีเปิดแค่6 เดือน
เท่านั้น
ใช่ ก็จะสิ้นสุดประมาณกุมภา
แล้วตอนนี้คือเย็นๆนะก็เย็นๆนั่งแบบ camping style อะไรอย่างงี้
ดูดาวอยากนั่งตรงไหน
เดี๋ยวเราพาไปดูเจ้าของร้านซะหน่อยดีกว่าไหมสวัสดีค่ะ พอดีมาถ่ายรีวิวที่นี่ค่ะ
โอ๊ยมึงจะมากับว่ามา
โวยวายเลยเหรอ
นั่งปื้เลยเจ้าหน้าว่างเจ้านั่งยาเลยเจ้า
ขายของก่อน
คือเราก็กลับมาสู่ร้าน Barking Jack นะคะร้านของเราเนี่ยก็เป็นสไตล์แบบ like a camping
Like a camping
ก็เป็นอารมณ์แบบ
ยังไงคะ
on the ground you know like ก็คือชิลๆมีดนตรีสด
ดนตรีสดแล้วมีก๋วยเตี๋ยวเล็กชิ้นสดด้วยไหมคะ
มีเล็กสด
ไม่ใช่ แอลกอฮอล์นี่สามารถลงช่องได้ไหมนะไม่น่าได้
เอาไว้ล้างแผล เอาไว้ล้างแผลเผื่อมีโอกาสแบบเกิดอุบัติเหตุในเต็นท์อะไรเงี้ยค่ะในค่ายเงี้ยมันจะแบบ ก็มีแอลกอฮอล์ไว้ล้างแผลล้างแผล
เหมือนมันเตรียมบทไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว มันพูดแบบไม่พัก จริงๆที่นี่เนี่ยก็คือเป็นทั้งสถานที่ที่มาถ่ายรูปเล่นก็ได้ แล้วก็มาทานอาหารที่นี่ก็ได้นะคะ แต่ที่หลักๆก็คือทุกคนจะมาดื่มเครื่องดื่มนั่งชิลๆทำงานก็ได้พูดคุยก็ได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็นี่แอปที่เราแนะนำว่าทุกคนเนี่ยควรจะต้องโหลดมาใช้กับที่นี่เลยก็คือ Fimo
FIMO
FIMO นะคะ ลองโหลดมาใช้กันดูนะคะ รูปภาพเนี่ยก็จะออกมาดังนี้จ้ะและตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนสถานที่ค่ะจาก Barking Jack นะคะ เรามุ่งหน้าสู่ Yellow Pug ค่ะ เป็นร้านคราฟต์เบียร์ชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะอ๋อมันเป็นคราฟต์เบียร์ที่มีฉายโปรเจคเตอร์เอ้ยมันดูดีนะเนี่ยเฮ้ยเพิ่งเคยมาเลยอ่ะ บรรยากาศ จะมีโปรเจคเตอร์อยู่ตรงนี้ด้วยสามารถไปถ่ายรูปเล่นได้นะคะรู้ละที่นี่เหมือนอะไร คอมมอนที่ ทองหล่อ feel ได้อะไรได้
Meeting space
ใช่ ใครที่ชื่นชอบคราฟต์เบียร์นะคะ แนะนำเลยว่าให้แวะมาที่นี่ได้มีความชิคเก๋เป็นอีกหนึ่ง community ของคนที่ชอบดื่มนะคะ มีคราฟต์เบียร์ให้ชิมหลากหลายเลยแวะมาได้ที่นี่จ้า อันนี้คือเจ้าของร้านนะคะ คุณสวนดานค่ะ
เมื่อ
ค่ะด้วยเหรอพูดเหรอคะ
ถามว่า
ว่า
Fat Boy ก็ถามพี่ว่า
Fat Boy คืออะไร ไม่
เคยเข้าร้านเลย
แฟตบอยคืออันนี้นะคะนี่คือเมนูหนึ่งมันก็ยังไม่รู้
มีอะไรบ้างอ่ะกูก็ไม่รู้
มี
เฟิร์นน้องเฟิร์นอันนี้กาแฟอะไร แฟตบอย
แฟตบอยนี่เสร็จแล้วเหรอ
เฟิร์น เปลี่ยนให้เขาหน่อยเพราะว่า
มีบทบาทการทำงาน
น้ำแข็งมาละลายคนว่ากาแฟเข้าไป อ๋อโอเค
เขาบอกอะไรนะ
บอกว่ากูเห็นน้ำแข็งละลายเขาบอกว่าไม่ใช่มันเป็นน้ำ sparkling
ขายของแนะนำให้มาที่ร้านนี้ค่ะ
ร้านนี้ดีมาก
ดีมาก
อร่อย
อร่อยหมายถึงกาแฟอร่อย แค่นี้นะ
อาร์ติสค่ะ
อาร์ทีซึ่งวันนี้นะคะแล้วเขาจะมีงานด้วยรู้ปะเนี่ย รู้ปะเนี่ยว่าเขามีงาน เก็บคาเฟ่วันที่ 3 แล้วนะคะได้กี่คาเฟ่แล้วเนี่ยนำไปทวนนะคะร้านนี้นะพูดเลยว่าเป็นร้านยอดฮิตนะคะภาพจำของเขาเนี่ยก็คือนี่ทุกคนจะมาถ่ายข้างหน้าตรงประตูโค้งตรงนี้นะคะเวลาถ่ายรูปเนี่ยแหละก็คืออยู่ข้างหน้าแล้วก็แอคไลน์กับเดินอะไรอย่างนี้เราก็จำหยุ่งจำหยอกก็เดินนี้เป็นช่วงเวลาบ่ายๆนะคะซึ่งเราเคยมาร้านนี้แล้วแหละแต่ว่าไม่เคยถ่ายลงนะคะถ้ามาตอนเย็นอะ feel มันจะแบบดีแล้วก็แสงอะเวลาที่แสงตกอะมันจะตกทางนี้นะคะถ้ามาถ่ายตอนนี้ก็คือแบบว่าตาหยี ร้อนร้านนี้นะคะมาง่ายมากมันอยู่ตรงข้ามวันนิมมานเลยสามารถจอดรถในวันนิมมานก็ได้แต่ว่าไม่แนะนำให้เอารถมาจอดที่นี่นะคะเพราะว่าที่นี่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นหมู่บ้านเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเนาะมันก็จะไม่สะดวกนะคะในการจะจอดแนะนำมันไปจอดวันนิมมานดีกว่าเสร็จแล้วก็เดินลุ่งเดินเล่นอะไรอย่างนี้จบ คาเฟ่นี้เราจะไปอันถัดไปนะคะอยู่แถวๆนิมมานอีกเช่นกันชื่อว่ากรูนนั่นเองนะอาจจะผันมาจากคำว่ากรุ่นเพื่อนบอกว่าร้านนี้เนี่ยก็คือเด่นในเรื่องของขนมปังเหมือนกันก็อาจจะมีความแบบว่าเฮ้ยหอมกรุ่นออกจากเตาหรือเปล่าก็เลยตั้งชื่อนี้แต่ใดๆก็แล้วแต่ร้านนี้เนี่ยแต่งกรุ่นนัวมากมีความเป็นแบบคาเฟ่เกาหลีมากแม่ ตู
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล 52
ไม่คือตอนเนี้ย beauty blogger ทั้งประเทศอะอยู่เชียงใหม่
อยู่ที่นี่เฮ้ย
เพราะว่าไม่มีเกาหลีไง
นึกว่าทุกคนอะลงรูปช้าแต่ว่าไปมาแล้วแล้วก็ไม่คืออยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่
ฉันเพิ่งรู้แต่ฉันจะกลับวันนี้แล้วแหละ
เข้าไปนะจะเจอลิตเติ้ลฟ้าใสอีกหนึ่งคน
ไป say hi ก่อน Where where is where where แปลว่าไหนไหนก็ไหนไหนโอ้ยน้องเป็นคนเชียงใหม่เหรอคะเป็นคนเชียงใหม่ เป็น FC ด้วย งั้นแนะนำเลยว่าที่เนี่ยอะไรดีอะไรเด็ดที่นี่ที่ร้านนี้แหละ
แบบต้องโดนเลยนะคะใช่มันเป็นขนมปังกระเทียมค่ะ
ต้องโดนเลยคือ อ๋อเขาบอกว่าที่นี่ดังเรื่องขนมปังไงใช่ไหมเพราะว่าขนมปังอ่ะมันเสียงดัง
น้องแบบหนูคิดถูกคิดผิดเนี่ยได้เป็นแฟนคลับพี่ signature ก็จะมีตัวเนี้ยขนมปังกระเทียมนะคะ แล้วก็จะมีขนมปังธรรมดาใช่ไหม แต่ว่าเขาอบให้แล้วก็อ๋อเป็น natural yeast เหมือนกันนะคะ
อืมจีซ่า
แล้วก็จะเสิร์ฟกับเนย butter butter
butter butter เนย
butter butter yeah so
เย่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  อุ้ยแกคือมัน so cute มากเลยอ่ะ อร่อยอร่อยคืออร่อยอ่ะ ขนมปังหอมมากแล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะมีเก้าอี้ที่นั่งเยอะแยะเลยนั่งข้างในก็ได้หรือนั่งข้างนอกก็ได้แล้วก็มุมข้างในก็จะมีมุมถ่ายรูปประมาณนี้นะคะส่วนข้างนอกเนี่ยก็คือก็ต้องไปถ่ายเหมือนกันเก๋ๆชิคๆ เอาละค่ะสำหรับร้านสุดท้ายของคลิปนี้นะคะเราแวะมาที่นี่จ้า เฟิร์นเพรสโซ่นะคะเป็นร้านที่เรียกได้ว่าใหม่ยังไม่ค่อยมีใครมาจุดเด่นก็คือจะมีทะเลสาบแบบนี้นะคะซึ่งเฟิร์นเพรสโซ่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเขามีอีกสาขาหนึ่งอยู่ในตัวเมืองแต่อันเนี้ยเนี่ยเป็นสาขาที่2นะคะที่เขาอ่ะทำติด lake ติดทะเลสาบเราเนี่ยเลือกมาตอน5 โมงเย็นก็จะได้แสงธรรมชาติแบบนี้พระอาทิตย์ตกแสงดีเขาธรรมชาติจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะ ร้านนี้นะคะอยู่ภายในบริเวณมหาลัยเชียงใหม่นะคะมช.นั่นเองนี่เลย ที่นี่คือวิวดีไวบ์ดีมากนะคะบรรยากาศร่มรื่นสุดๆมีความกรีนมีความเขียวขจีมีความแบบสูดอากาศแล้วแบบสดชื่นเต็มปอดสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็พามาเที่ยวเชียงใหม่นะคะรอบนี้เนี่ยเรามา4วันก็รู้สึกว่ายังตามครบได้แบบไม่หมดอากาศเชียงใหม่ช่วงนี้ดีมากตกเย็นนะอากาศเหมือนเปิดแอร์เบาๆอะไรอย่างนี้คาร์ดิแกนสักตัวคือเลิศรอบนี้ก็แปะคาเฟ่เพื่อนดูพอกรุบนะคะเอาที่ตัวเองเนี่ยเที่ยวแล้วแบบไม่ได้เหนื่อยมากเกินไปเพราะว่าให้ตามหมดอ่ะคือมันเยอะมากจริงๆทุกคนแต่ว่าที่ไปในคลิปเนี้ยก็คือเลิศเลิศทุกที่สามารถตามรอยมาเที่ยวกันได้นะคะเอาล่ะทุกคนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนจบนะคะก่อนไปยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้dujdow Channel ด้วยนะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย